เคารพคุณครู
สวัสดีครับป.3 ครับ เจอกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ในชั่วโมงอะไรครับชั่วโมงอะไรเอ่ย
วิทยาการ
วิทยาการคำนวณนะครับเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของ อะไรนะอย่าง เรื่องอะไรนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่แล้วเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องนำเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ ใน ระดับชั้นป.4 ป.5 ป.6 ในการเขียนโปรแกรมแต่ก่อนที่เด็กจะเขียนโปรแกรมเป็นนั้นเด็กต้องมีพื้นฐานก่อนนะครับต้องมีพื้นฐานก่อนพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นนะถ้ามีพื้นฐานดีเราก็จะเข้าใจใน เนื้อหาที่มันยากขึ้นเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับครูถามคำถามแรกว่า เด็กๆมาโรงเรียน เดินทางมานะครับ ยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้ครูฟังก่อน สักคนคนหนึ่ง มาโรงเรียนเดินทางมาโรงเรียนเนี่ยตื่นเช้ามายังไงบ้างผ่านอะไรบ้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนเราสิ ผ่านห้างสรรพสินค้า ก่อนจะถึงโรงเรียนสตางค์ล่ะผ่านอะไร
ผ่านวัดสมุแก้วแล้วก็ผ่านร้านค้า
ครับ ผ่านวัดสมุแก้วใช่ไหมก็แสดงว่ามาจากทางนู้นถูกต้องไหมมาจากฝั่งทางนู้นเรารู้แล้วเห็นไหม อะไรอีกมีใครผ่านวัดนครธรรมไหม มือลงนี่อันนี้เขาเรียกว่าการบอกเล่า เราสามารถเล่าได้ว่าเอ้ยวันนี้เนี่ยผมมาโรงเรียนเนี่ยผมผ่านอะไรบ้างอยากเดินไป โรงอาหาร จากห้องป.3 3เดินไปโรงอาหารครับเดินตรงมาใช่ไหมเจอแยกเลี้ยวอะไรเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายที่ไหนเลี้ยวขวา เอ๊ะเด็กคนนี้นี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปปุ๊บไปจนถึงนู่นเลยตรงสารชาติผ่านก่อนจะถึงตรงสารชาติเนี่ยผ่านอะไรบ้างทางขวามือคือโดมทางซ้ายมืออาคาร
ธุรการ
เรียนอาคารสุพรรณิกาใช่ไหมแล้วก็ห้องธุรการผ่านหอประชุมราชาวดีใช่ไหมครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยเข้าใจแล้วทีนี้ เป็นการเดินทางถ้าเป็นการ ทอดไข่เจียวไข่ทอดไข่เจียวเป็นว่า เอาทำยังไงทอดไข่เจียวเล่าให้ฟังสิ
ใส่น้ำมัน
เฮ้ยใส่น้ำมันเลยเหรอ
ตอกไข่
ตอกไข่ ตีไข่ไข่เจียวนะไข่เจียว ใส่เครื่องปรุงอะไรอีก
น้ำมัน
เปิดไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน รอให้มันร้อนแล้วก็เอาไข่ ลงไปทอดแล้วก็เติมรอให้มัน สุกด้านนั้นก็พลิก แล้วก็รอให้มันสุกเสร็จแล้วก็ตักใส่จานใช่ไหม โอเค สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดครู ที่ครูพาพูดเมื่อกี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าอัลกอริทึม เห็นไหมได้รู้แล้วเห็นไหมอัลกอริทึมเลยมาดู อัลกอริทึมคืออะไร นี่เรื่องวันนี้ที่เราจะเรียน ขึ้นหัวข้ออัลกอริทึมครับเขียนลงไปอัลกอริทึม เขียนลงไปครับอัลกอริทึม เขียนหัวข้อไปก่อนนิดเดียว นะครับเอาเสียงตามครูสวัสดิ์ด้วยอัลกอริทึม อัลกอริทึมนะครับมันคืออะไรเรามาดูโอเคต่อไปเรียบร้อยอัลกอริทึม นะครับ นี่เห็นไหมอัลกอริทึม เขาเรียงอะไรเรียงอะไรเรียงอะไร
เรียง
บล็อกใช่ไหมเรียงบล็อกใช่ไหมอ้าวเป็นไปได้ไหมที่เขาจะเอา ไอ้แหลมๆเนี่ยตรงพีระมิดเนี่ยลงไว้ข้างล่างมันตั้งได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ โอเค น่าจะพอเข้าใจแล้วโอเคมาดูครับ อัลกอริทึมคืออะไร นี่ ครับ อัลกอริทึมคือเขียนลงไปความหมายครับอันนี้เอาความหมายก่อนเรียกความหมายก่อนนะครับอัลกอริทึมคือการแสดงลำดับการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนหรือคำสั่งการทำงานที่ชัดเจนและละเอียดเห็นไหมจำได้ไหมเมื่อกี้ครูถามว่าทอดไข่เจียวทุกคนตอบได้หมดเลยแสดงว่าเคยทำอธิบายได้ เป็นขั้นตอนอย่างละเอียดด้วยบางคนบอกเอ้ยครูทอดเลยอะไรนะบางคนบอก เอาไข่ลงทอดเลยไม่ใช่เพื่อนบอกไม่ได้ต้องตอกไข่ก่อนถูกไหม
ตอกไข่แล้วก็ตี
ใช่ถูกไหม ต้องตอกไข่แล้วก็ตีไข่ใส่เครื่องปรุงเพื่อนบอกใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะ ดีมากนะครับ โดย อัลกอริทึมในเบื้องต้นป.3 นะครับที่เราจะเรียนในระดับชั้นป.3 นี้ก็คือเราจะเรียนแค่3อย่าง นะครับ1อะไรการเขียนอะไรครับ การเขียนบอกเล่า นะครับ2วาดภาพ3ใช้สัญลักษณ์ แต่ชั่วโมงนี้เราเอาเรื่องเขียนบอกเล่าให้เป็นก่อน นะครับง่ายๆนะครับความหมายรู้แล้วนี่นะครับ มาดูต่อนะครับการเขียนอัลกอริทึมทำได้โดย1อะไรครับเขียนอะไรอ่านพร้อมกัน2
ใช้สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ถูกนำมาเกี่ยวข้องสัญลักษณ์ในที่นี้จะแทน อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เช่นการประมวลผล คีย์บอร์ด หน้าจอ ใช้สัญลักษณ์หมดเลยแต่อะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันนะครับวันนี้เรามาดูเรื่องของการเขียนบอกเล่าก่อนการเขียนบอกเล่าคือยังไงอันดับแรกนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูทีหลังนะครับ องค์ประกอบ นะการเขียนบอกเล่าก็คือว่าเราเนี่ยนะครับสามารถเขียนบรรยายรู้จักการเขียนจดหมายไหมครับ นั่นแหละวันนี้ การที่ สมมติว่าครูจะไปเยี่ยมบ้าน คุณครูต้อง ขับรถมาทางด้าน ถนนเส้นนี้จากนั้นเจออะไรเจอร้านค้าทางขวามือให้คุณครูเลี้ยวขวา แล้วผ่านแยกที่1 2 3เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเจอบ้านหนูอันนี้คือการเขียนบอกเล่า นะครับนี่คือการเขียนบอกเล่านะ มาดูองค์ประกอบของการ ทำอัลกอริทึมอะไรบ้าง มีอยู่4องค์ประกอบด้วยกันอันนี้ไม่ต้องจดนะครับ 1วิเคราะห์ วิเคราะห์ 2ออกแบบ 3เขียนโปรแกรมและ 4การทดสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมการเขียนโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเมื่อเราเรียนป .4 ป .5 ป .6 เราจะได้เขียนScratch นะครับที่ห้องฝั่งนู้นเดี๋ยวครูสมาชิกจะสอนนะครับ โอเคอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ สำคัญมากเลยอันนี้ การแสดงอัลกอริทึมด้วยการบอกเล่า เป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยการเขียนบอกเล่าเป็นวิธีการแก้วิธีการวางแผนแก้ปัญหาโดย เขียนลำดับการทำงานนะครับโดยใช้ภาษาที่เราเข้าใจภาษาไทยนี่แหละนะครับที่เป็นข้อความเข้าใจง่ายกระทัดรัดสามารถสื่อถึงสิ่งที่ต้องทำได้อย่างชัดเจนนี่คืออันดับแรกเลยการเขียนอัลกอริทึมด้วยการเขียนบอกเล่า ทีนี้เรามาดูครับตัวอย่าง ใบงานการเขียนอัลกอริทึมด้วยการเขียนบอกเล่าครับ เดี๋ยวครูจะกลับมาทบทวนให้ทีนะนี่นะ โอเค ท้ายชั่วโมงให้เด็กๆนะครับเขียน โจทย์ไว้ก่อน ใครเขียนไม่เสร็จเอาไปทำการบ้าน ให้นักเรียนเขียนแสดงอัลกอริทึมด้วยการเขียนบอกเล่านะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียน ยืดตัวขึ้นปรบมือหนึ่งครับ สองครับ มีแถมมีคนแถมด้วยอ้าวมีคนแถมอ้าวโอเคมาดูครับวันนี้สรุปสุดท้าย วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรอัลกอริทึม ออกเสียงดัง1 2 3อัลกอริทึมคืออะไรอ่านพร้อมกัน1 2 3คือการแสดง
การแสดงลำดับการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนหรือคำสั่งการทำงานที่ชัดเจนและ
ความหมายรู้แล้วอัลกอริทึมสามารถ ทำได้3วิธีคือ 1. การเขียนอะไร การเขียน
บอกเล่า
2.
วาดภาพ
วาดภาพ 3.
ใช้สัญลักษณ์
ใช้สัญลักษณ์นะครับ นะครับอันนี้ก็คือความหมายแล้วก็ประเภทของการเขียนอัลกอริทึมนะครับในเรื่องนี้นะครับเราเขียนบอกเล่า ได้วาดภาพให้คน ที่เขาเห็นภาพและเข้าใจ นะครับหรือเราใช้สัญลักษณ์นะครับในการสื่อความหมายนั่นเองนะครับโอเค สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ เขียนทั้งหมดเลยลูกเริ่มต้นเลยให้เรารู้ว่านี่คือการเริ่มต้น แล้วก็จบเห็นไหมมีเริ่มต้นมีจบ พอเป็นสัญลักษณ์มันก็จะมีแบบนี้แหละครับมันจะผูกพันสัมพันธ์กันไปหมดเลยนะครับอ้าว เพื่อนบอกว่ารอให้กระทะร้อน ใช่ถูกต้องทำไงอ่ะอยากรู้ว่ากระทะร้อนไม่ร้อนดูได้ไงครับเอา
เอา
ฮะ
ใส่
อะไรนะ
เอาน้ำมันไปใส่
เอามือจุ่มดูเหรอ
เอาน้ำมันไปใส่
เอาเหรอ
เอาน้ำมันไปใส่
เอารู้แล้วว่าน้ำมันมันร้อนไม่ร้อนเอาไงอ่ะอยากรู้
เอาให้มัน
ฮะ มันจะมีควันโอเค
นี่ใครเราก็เอาไข่หยอดลงไป
เดี๋ยวไอ้สตังค์ทำเหมือนคุณสวัสดิ์เลย อยากรู้ว่ามันเดือดไม่เดือดร้อนไม่ร้อนเอาไข่ นิดนึงหยอดลงไป
เฮ้ย
เอาใครทำเหมือนคุณต้องยกมือ
เอาไข่หยดลงไป
โอ้เกือบตาเมาแล้วเอามือลงนะครับ
ผมก็เคยเอาเข้าไปจิ้มเอา
เอาซ่อมไปจิ้มเอาโอเคไหมแต่ละคนก็มีวิธีการนะครับ วิธีอื่นนะอันอื่นเอายกตัวอย่างอย่างอื่นที่ไม่ใช่การทอดไข่เจียวอะไรบ้างที่เราสามารถเขียนเป็นขั้นตอนได้เขียนเป็น
ไข่ต้ม
ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้มได้
ไข่ย่าง
ซักผ้าถูกต้องอะไรอีกซักผ้ากับอะไร
ย่างกับหม้อถึงว่าไป
กวาดบ้านล้างจานซักผ้ากวาดบ้าน ล้างห้องน้ำ
ซักรีดผ้าตากผ้าล้างจาน
ได้หมดเลยใช่ไหมลูกเอามาเขียนเป็นขั้นตอนได้หมดเลย ทีนี้ต่อไปนี้กลับไป อยากเขียนอะไรเป็นขั้นตอนการรีดผ้า การซักผ้าการหุงข้าวใช่ไหมครับ ทำกับข้าวเขียนออกมาได้หมดเลยนะครับนี่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับเห็นไหม นะเรื่องนี้เอาไปใช้ได้จริงเลยนะครับเก่งมากเลยนะครับเด็กๆโอเคครับเด็กๆเสร็จหรือยัง โอเควันนี้เราได้เรียนเรื่องของอัลกอริทึม โอเคอย่าลืมที่บอก คุณครูว่าเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างทั้งซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านล้างจานเยอะแยะมากมายเลยอย่าลืม ทอดไข่ต้มไข่โอเคอย่าลืมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าหัวหน้าบอกครับ <laughs>
ขอเดียว